ต่อนะคะ หลักสุดท้ายของแถวที่สอง เราจะขึ้นแถวสามนะคะ ไปแถวสามค่ะ อย่าลืมเอาสีเข้มถักมาด้วยนะคะ แถวสาม ทีนี้เราจะถักคอทอก่อนนะคะ คอทอ หนึ่งครั้ง คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็ V ค่ะ ครั้งที่หนึ่งถัก ครั้งที่สอง ไว้แบบนี้ ใช้นิ้วก้อยให้เป็นประโยชน์นะคะ เห็นไหม เห็นนิ้วก้อยแอลไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะได้ไม่ไปเกะกะเรานะคะ นิ้วก้อยขวามือเห็นใช่ไหมคะเนี่ย อ่า ลอดค่ะ ช่องนี้ก็เหมือนกัน ถักคอทอหนึ่งครั้งก่อน แล้วถัก V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง เอาสีอ่อนมาค่ะ คอทอ V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลางกดไว้ นิ้วก้อยเห็นไหมคะ นิ้วก้อยกอดไหมไว้ค่ะ คอทอหลักที่หนึ่ง V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง คอทอ V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง คอทอ วีหลักที่หนึ่ง วีหลักที่สอง สีอ่อนขึ้นมาค่ะ คอทอ วีหลักที่หนึ่ง วีหลักที่สอง วีหลักที่หนึ่ง วีหลักที่สองค่ะ ต่อเนื่องนะคะ แถวที่สี่เนาะ แถวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วี คอทอ หลักถัดไปสองครั้ง เราก็จะเลือกเอา marker ออกก่อน สีอ่อนนะคะ ลอดผ่านไป อย่าลืมเก็บด้านหลังเลยด้วยนะคะ อีกเส้นหนึ่งต้องถักมาด้วย อ่า แถวนี้ ปกติแล้ว เรา ไอชิ้นแรกเราถัก V ใช่ไหมคะ แต่ชิ้นนี้เราจะถักเหมือนย้อนสอนมาทางนี้ค่ะ เราจะถักคอทอก่อนเนาะ คอทอ หลักที่หนึ่ง อันนี้แถวสี่ เราก็ต้องใส่ marker ไว้เนาะ หลักที่หนึ่ง คอทอหลักที่สอง แล้วก็ V เหมือนเดิมค่ะ V หลักที่สองคาไว้ นิ้ว นิ้วก้อยกับนิ้ว นาง ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ คอทอ หลักที่หนึ่ง คอทอหลักที่สอง V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง สีอ่อน คอทอหลักที่หนึ่ง คอทอหลักที่สอง V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง V ค่ะ V หลักที่สอง ถักไปให้จบแถวนะคะ จบแถวที่สี่แล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่ห้า แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอสามครั้งแล้วก็ V ค่ะ คอทอครั้งที่หนึ่ง สอง สาม V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สอง คอทอหลักที่หนึ่ง คอทอหลักที่สอง คอทอหลักที่สาม V ถักไปให้ครบรอบนี้นะคะ ให้มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักแถวที่หกนะคะ ก็คือ คอทอสี่ครั้งแล้วก็ V นะคะ เหมือนเดิมเปลี่ยนสีก่อน หลักที่หนึ่ง ใส่ marker คทอสี่ครั้งนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ V หลักที่หนึ่ง V หลักที่สองคาไหมไว้เหมือนเดิม แล้วก็ถักมาให้ครบนะคะ